ครับผมก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับผมที่ ได้ทายถูกในวันนี้นะผม ลงคลิปวันแรกนะผมที่ทำคลิปวันแรกนะผมทำ นอยธรรมดานะผมเวลา 16:30 นะผม ก็คือ 6:30 นะผมบ้านเรานะผม ลงคลิปแรกนะผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ว่าเอ๊ะลงคลิปแรกนี่จะฟาวเลยหรือเปล่านะครับผมแต่ก็เข้าติดต่อนะครับผมมาหลายวันนะผม ก็สูตรก็อาจจะมีโอกาสหลุดนะผม แต่วันนี้นะผม เลยทำคลิปแรกเลยจับสูตรนี้มานะผม ก็ปังเลยครับผม ก็ คือทายถูกนะผมทายถูกนะผม ในสูตรหลักนะผมวันนี้นะผมต้องขออภัยนะผมที่ว่า ผมรีบลงคลิปไปหน่อยนะผมรีบอัปโหลดนะผมเพราะว่าก่อนออกแค่ 1-2 ชั่วโมงเองครับผมผมกลัวทำคลิปลง2ช่องไม่ทันนะผม ก็เลย ลืมดึงตัวนี้มาให้นะผม แต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ในสูตรนะผมนี่คือสูตรนะครับผม ก็คือเอา75นะผม76แล้วก็77นะผม ผมเขียนข้ามไปเลยนะผมก็75 77เลยนะผมลืม76นะผม เพื่อรีบอัปโหลดนะผมมาถึง68 66นะผม ก็คือออก76ตรงๆนะผมล่างบนนะผม วันนี้ครับผมสายรูดสายวิ่งนะผมสายรูดสายวิ่งนะผม คือทำได้2กับ7นะผมเลขเด่นนะผมสายรูดสายวิ่ง7นะผมวิ่งเข้า7นะผมก็ถูกไปนะผมสายรูดสายวิ่งนะผม อันนี้76ก็ถูกนะผม76ก็ถูกไปนะผม76 76บนล่างเลยนะผมเท่ากับได้ เท่ากับ ถ่ายถูกทั้งสองกระดานนะผมทั้งบนทั้งล่างนะผม นี่นะผมสูตรนะผม สูตรมีแค่นี้นะผมมีสูตรแค่นี้ นี่ครับที่ติดหลังก็คือนี่ตัว เล่นนะผม อันนี้ที่ตัวที่เราทายกันนะผม แล้วก็ตัวนี้นะผม โอ้วันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะผมก็ยินดีกับ หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะผมเข้ามาชมนะผม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะผมก็จะทำคลิปนะผม เพื่อจะ พรุ่งนี้มีหวยลาวนะผมหวยลาวกับหวยฮานอยนะผม แต่เวลาผมอาจจะน้อยนะผมอาจจะลงฮานอยให้นะผมแต่ไม่แน่ใจว่าจะลงลาวให้หรือเปล่า เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดนะผมก็เพิ่งเริ่มทำสูตรนะผม คือส่วนมากจะทำแล้วไว้เล่นเองนะผมแล้วมันเข้าเยอะมากครับเข้าต่อเนื่องครับผมเข้าต่อเนื่องฮะ แล้วมีสูตรนี้นะผมสูตรนี้ก็แม่นนะสูตรนี้ก็แม่นนะผมสูตรนี้แต่ว่าเราจะต้องมาอธิบายกันนะผม สูตรนี้ก็แม่นนะแต่เราต้องมาอธิบายกันทีหลังนะผม วันนี้ก็เลย เดี๋ยวให้สูตรนี้หลุดก่อนนะผมแล้วก็ค่อยมาทำสำรองสูตรนี้นะผมสูตรนี้แม่นนะผมใช้ได้ตลอดชีพเลยครับผม สูตรนี้นะผม โอเคนะผมก็ยินดีกับหลายๆท่านนะผมที่ ทายถูกนะผมว่า ออกอะไรบ้างนะผมหรือว่าท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็เอาไปถ่ายนะผม ท่านก็ยินดีด้วยนะผมผมก็ยินดีด้วยนะผมโอเคนะผม ก็ขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมนะผม ดูนะฮะแนวทางเดินเลขนะผมเห็นไหมครับ แนวทางการเดินเลขนะผม ครับผมมันยังต้องเดินอีกนะผมถ้าพรุ่งนี้ไม่หลุดนะผมพรุ่งนี้อาจจะ ได้มา เฮฮากันอีกครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะผม สวัสดีครับ